เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเจ้าเหรอ ฟาตานไปเจาะขาเออก็มาดิครับ โอเค ก็กลับมาโดนดึงอ่ะเอาอีกแล้วตัวนี้ อือหือ ตีไปจังหวะกันแล้วชีวิต สวยอันนี้ฟังโก้มาช่วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ผมนะครับ SarA เก้าอีกเช่นเคยวันนี้จะมาเล่น Hanabi Hanabi ซัง ตัวละครที่ ค่อนข้างที่จะ โอ พี มาก เพราะว่าตัวมันกัน ซี ซี ได้นะ ถ้ามีโล่ขาวจาก skill หนึ่งนะครับผม
に赤い。
แต่กันฟังโก้ตบไม่น่าได้นะ <laughs> มันไม่สามารถกันเอฟเฟกต์หยุดยั้งได้แต่กัน ซี ซี ได้ ได้เอฟเฟกต์หยุดยั้งนี่หมายความว่าอะไร ก็นั่นสิ
赤影の
เฮ้ยหวานหวานเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มาก็เอาเลยตัวนี้ เขาเรียกว่ามาก็ตอดเลือดผมเลยตัวนี้ เรายิงชิ่งไป เอาดิยังไงอะชนกันป่ะจะชนกันป่ะ
私に加護を。
จะชนกันป่ะเอออยู่ดีเขาก็มานะอยากชนไง อย่าลืมนะพี่เป็นใคร เป็น Hanabi <laughs> เขาบอกเออรู้แล้ว
しいかは
แล้ว skill หนึ่งของเรานี่เพิ่มเอ่อ speed การเคลื่อนที่แล้วก็ attack speed ของเราด้วยนะ บอกเลยว่าโอ้โหครบเครื่อง แล้วยิ่ง late game นี่ตีชิงนี่โคตรนรกเลย นี่อัพ skill สองนำตึงๆนะครับ
その執念を砕く。
โอเค ตอนนี้ฟอร์ลินเข้ามาช่วยแล้ว โอเคล้างจังหวะสวยอยู่นะ
私に加護を。
ช่วยตอดไปช่วยตอด แน่ได้นะครับอือ damage เรายังไม่แรงไงตอนเนี้ย มันได้แค่แบบว่าตอดนิดๆหน่อยๆ skill หนึ่งไม่จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ไม่ต้องใช้นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเจ้าอ่ะ ฟาตานไปเจาะขาเออก็มาดิครับจะเอาอีกไหมล่ะเราอะจะเอาอีกเปล่า เออแล้วมันฮุกโดนไงแล้วฟังโก้ผมมันตึงไง โอ้ยโดนเผาโดนเผา โดนโดนวาเรียเผา
私に加護を。
เรากลับบ้านก่อนฮะ save เลือดก่อนฮิวฮิวเลือดกลับบ่อ
忍耐が美しい花を咲かせる。
เพิ่ม speed หน่อย แล้วตอนนี้เรา emblem เกี่ยวกับไอ้นี่มานะฮะพลังควอนตัมนะ คือถ้าเราตีปกติมันจะได้รับ move speed นะครับ ก็จะเดินไวขึ้นอีก
私たちは平行する二つの線のように、
เห็น บอกเลยว่าค่อนข้างป่วนมากตัวนี้
決して交わることはない。
ไอ้หูปลาไม่โดนความแม่นติดลบอีกแล้ว ลาเขาปลอม
An enemy has been slain.
ตอนนี้เพื่อนเราไม่อยู่ฮะอย่าซ่ามาก เราก็ประมาทหวานๆไม่ได้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวยก็เถอะ เขาล้าเราไปแล้ว
魅力的かつ危険ね。
私に加護を。
ต้องปล่อยเขาบินกันนะฮะ เลือดแทบไม่ลด ดูสิเขาจะหิวแล้วเปล่า โอเคไม่หิว
もっとゆっくり
นึกว่าจะจะพุ่งมาหรือเดินมาไม่ทันไม่ใช่ไม่หิวนะแต่เดินมาไม่ทัน
確実に。
เราชนได้นะฮะแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
敵を見失ったわ。
ตอนนี้ยังไงหวานๆก็ตึงกว่าอยู่แล้วอุ้ยหายาอยู่ล่างด้วย คือ
彼岸は思っているほど
โอกาสตายนี่สูงมากครับ save skill หนึ่งไว้เลยตอนนี้
遠くはないのよ。
อื้อหือ
孤独は完全な忍びを
อันนี้ปลาดักนะครับ เผื่อจะมาแต่เราไม่กล้าเข้าอยู่แล้วตอนนี้ เขาก็ยังทรงๆอยู่ตอนนี้ เพราะตอนนี้ทีมเรามีฉางเอ๋อนะครับเป็น mage ที่ค่อนข้างที่จะ ติด meta ช่วงนี้มาก โอเคลาดไปก่อนพยายามลาดทองให้ได้นะครับ ลาดรถเข็นรถไถรถธนูอะไรก็ได้ฮะที่มัน ทำให้เราได้เงินมากที่สุดแล้วก็ได้เงินเร็วกว่าคนอื่นนะครับ มันก็จะทำให้ carry เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ไปเกิด late game แบกเพื่อนได้นะครับ เผื่อตานี้เราเจอลาปูนะบอกเลย
闇雲に力を欲しても
คือตัวมันเก่งอะลาปูอะ
弱くなるだけよ。
มันล้างซีซีได้นะ ulti มันอะ คือเดินแบบเพลินเลยอะแบบเดินแบบไม่สนใจใครเลยอะ และและ damage ก็แรงถึกก็ถึกนะลาปู เป็นอีกตัวหนึ่งที่คือถ้าแบบ
漢字の皮もその身を燃やし照らす者にとどめることはでき
อะไรๆการแข่งหรือว่าไป pro player ส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นกันนะครับ ตัวมันสารพัดประโยชน์อะ
もう勝つことばかりにこだわらない。
โอ้โหลาปู
Launch attack.
หวานๆตัด wave หลังเลยนะ นี่ผมปล่อยมันเล่นไม่ได้นะเนี่ย โดนอีกแล้วผมกดเกาะไว้ เอื้อไม่ทัน เมื่อกี้เราพลาดนะครับก็จริงๆก็คือ ต้นเกมเนี่ย Hanabi มันไม่มันไม่ค่อยไม่ค่อยแบบโหดมากถ้าไม่มีเพื่อนค้ำนะ
敵のことは必ず覚える。
ต้นเกม Hanabi เล่นได้นะครับแต่มันต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยนะ
学べることが多いから。
หวานๆมันแบบโซโล่ได้ไงตัวมันค่อนข้างที่จะไวนะ movement เยอะ Hanabi มันข้อเสียมันอยู่ที่ขามันตายครับ ถ้าไม่เอาควอนตัมมาวิ่งเร็วมาก็ skill หนึ่งอย่างเดียวก็ช่วยไม่ได้นะ โอเค กลาง ulti ไปละป้อมกลางเราแตก
私たちは
คือถ้าป้อมกลางแตกนี่คือเราเสีย
並行する二つの線のように、決して交わることはない。
เราค่อนข้างเสีย vision นะครับ โอเค เราต้อง chain ซี ซี นะเราอย่าไป ซี ซี ทับกับฟังโก้นะครับ พยายาม ซี ซี ให้เขาไม่ได้เดินนะเราเอาป้อมก่อนเลย ถ้าเพื่อนมาช่วยเราเมื่อไหร่เราพยายามแบบเก็บเงินเก็บอะไรให้ได้มากที่สุดนะครับ
三途の川も
แต่ถ้าไม่มีเพื่อนก็
その身を燃やし照らす者をとどめることは。
พยายามพยายาม safe safe ไปก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์ creep เรื่อยๆแล้วก็รอเกิดหลังเกมนะฮะ carry ต้องทำไงก็ได้ให้ให้ให้ตัวเองรวยนะ แต่ไม่ใช่ไปแย่งป่าฟาร์มนะ <laughs> บางคนคิดว่าทำอะไรก็ได้ให้รวยมันก็ไปเลยไปแย่งป่าเลยทีนี้ ป่าดาวนะฮะ
私に加護を。
ป่าแค้นเลยนะฮะแค้นแบบหืม โอ้โหดึงสวยฮะจังหวะนี้ chain รอ chain ซี ซีฮะโอเคเหมือนจะไม่จำเป็นนะ เพื่อนเราบอกเดี๋ยวเคลียร์เอง เรามีฉางเอ๋ออยู่นะตอนนี้บอกเลยว่า damage ดี พี เอส ค่อนข้างสูงนะ แต่เราเปิดหลอดตอนนี้มันก็ได้นะ แต่ลาเซลอตเราไม่มาเลยนะสิประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่ลาเซลอตนี่แหละครับ
恐怖は己の心を暗い川へと引きずり込む。
โอเคไปก่อนหนึ่ง ลากออกโอเคลาเซลอตรออยู่จังหวะนี้ฮะ ปิดเลยครับต้องรีบปิดก่อนที่เขาจะได้บิน ก่อนจะได้โดดโอเคเราตีได้ละ ลาเซลอตไล่แทน ลาปูมา
なぜ私と戦いたがる。
อันนี้ระวังหน่อย ลาปูมา แต่เรามีป่าฟาร์มอยู่นะฮะไม่น่ามีปัญหา โอเค ulti ละ ผม ulti ผิดจังหวะนะต้อง ulti ก่อน
先ほどの波よいと。
โอ้ฟอรินแทงให้รัวๆสวย เอ็กบอกมาจังหวะดีมากครับ นี่เรายืนยิงฟรีอยู่นะแต่ damage เรายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ลาปูมันค่อนข้างถึกไงตัวมันอะ
思い知らせてあげる。私に加護を。
ไม่นะครับเราไม่ต้องรีบเร่งขนาดนั้นตามไม่ได้ก็ช่างมันก่อน ขโมยบัฟไปตรงข้ามครับ
赤影の力よ。
โอเค
Launch attack!
何がふさわしいかは
ของเริ่มมาครับผม
彼岸花が知っている。
เริ่มเล่นได้นิดหน่อย
刃よ。
ตีไปจังหวะกันแล้วชีวิต สวยอันนี้ฟังโก้มาช่วยนะครับ ถ้าไม่มีฟังโก้มาช่วยก็น่าจะตายเมื่อกี้ ด้วยความที่เป็นลาปูนะถึงตัวก็เรียบร้อยเลย
頂に立てなくても花は咲く。
เดินมาเหรอโอ้ยช่างเออไว ช่างเออบอกชิวๆดักให้ชิวๆ น่าจะไม่รอดจบ ตอนนี้หวานๆเก็บเงินละไปดันเลนบนเอาเงินต่อ
孤独は完全な忍びを育てる。
โอเคโดนติเรียบร้อยอันนี้เราเริ่มแรงแล้วนะครับ
あの川を渡りなさい。
เอาได้ป้อมนะถ้าไม่มีใครมา โอ้โหเราแรงจัดนะตอนนี้ แบบป้อมนี่แบบละลายอะ่ะ
もう
เราชิงไปก่อนฮะ
勝つことばかりにこだわらない。
เมื่อกี้เจ็บอยู่นะชิงเมื่อกี้
私に加護を。
ชิงฮะเราชิงฮะเราเกิดมาชิงฮะโอเค เอาฟอรินกลับมาทำไมครับโดนดึงไง ก็กลับมาไงโดนดึงอ่ะเอาอีกแล้วตัวนี้ อือหือ ช่วยกันดีจริงๆ <laughs> ปลาปูคงแบบหัวร้อนนะเมื่อกี้ คือจะเอาได้อยู่แล้วอ่ะ อันนี้คีบไม่มาครับกลับไปเอาหลอดเร็วสุดฮะ แต่ทีมเราดูทรงน่าจะน่าจะกดดันป้อมกันแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาให้ก็ได้ฮะ หลอดสีทองพอดีหลอดสิบสองนาทีนะครับ ตีชิวๆตีชิวๆโอเคเพื่อนกลับมาละ ผมนึกว่าเพื่อนจะแบบบ้าคิวจนแบบ บวกแบบไม่สนนะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ ถึงเราจะ snowball และเกมเรานำมากแต่ก็เขาก็พลิกได้ง่ายๆเลยนะ
謙虚になることを学ぶべきね。
อย่างที่ผมบอกตอนคลิปโรเจอร์นะครับมันสามารถพลิกได้เลยนะแป๊บเดียวก็ พลิกได้เลยอ่ะ
私に加護を。
恐怖は。
โอ้โหตานี้ตังเรานำแบบ เริ่มท่วมแล้วฮะ รอเขาบินลงมานะครับตอนนี้ ลาปูก็น่าจะเอาเรานะ
私に加護
โอเค คงรอนานเกินไปอะลาปู จะสโคบเราเมื่อกี้ เขาไปลึกมากเลยผมตามไม่ทันเลยนะเพราะว่าทีมนู้นเขามีวาเลีย โอเคโดนไปก่อนนะ จบ พอ late game เราก็เริ่มที่จะแบบว่าดูแลตัวเองได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ Hanabi ส่วนใหญ่ก็เลยเอาโล่ไว้กันตัวเองนะครับ ตอนนี้ damage ไป หกหมื่นเจ็ดพัน นะ แล้วก็ แทงไป ห้าหมื่นหกพัน นะสำหรับ Hanabi ก็โดนล้วงเยอะตอนนี้แต่ทีมเราก็ช่วยดี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน